ร้อยตรี ธงชัย มณีศร หรือ ผู้หมวดธงชัย อดีตนายทหารพัฒนา เปิดตัวกลุ่มรวมพลังคนแม่ปะ ว่าที่คณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2564 ร้อยตรี ธงชัย มณีศร หรือ ผู้หมวดธงชัย อดีตนายทหารพัฒนา ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก หมายเลข 2 กลุ่มรวมพลังคนแม่ปะ ได้เปิดตัวว่าที่ผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ โดยมี นายอำนวย นันทหาร หรือ เสี่ยหนุ่ย อดีตสมาชิกสภา อบต.แม่ปะ หมู่ที่ 10 เป็นว่าที่รองนายก และนายสุรสิทธิ์ อุดบัววงศ์ เสี่ยสิทธิ์ นักธุรกิจหนุ่มใหญ่ไฟแรง ตำบลแม่ปะ เป็นว่าที่รองนายก และนายสมชาย คำพีสิน หรือหนานหล้า อดีตสมาชิกสภา อบต.แม่ปะ หมู่ที่ 7 เป็นว่าที่เลขานุการนายก และนางสาวพัชชุภรณ์ จันทร์บุญ หรือน้องพร เป็นที่ปรึกษาพิเศษ กลุ่มรวมพลังคนแม่ปะ คณะทำงาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ สานงานต่อ ก่องานใหม่ พัฒนาทันใจ บริหารโปร่งใส หัวใจคือประชาชน
เบอร์ 2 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 เบอร์ 2